ก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับวันนี้อยู่ผมนะครับท่านนะครับกับเกม Dirt 3มันไปแล้วมัน ครับ โอเคกลับมาแล้วก็ ตอนนี้ผมที่จะมา cast ก็คือ Dirt 3นะครับ ติดแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวผมจะตั้งค่า ตอนนี้ถ้าเป็นจอยที่ผมเล่นก็คือเป็น จอยพวงมาลัย Logitech G27 นะครับ พร้อมชุดเกียร์คลัตช์แป้นเหยียบนะครับ ตั้งค่าครับ อะไรครับเอ๊ะ ไม่ตั้งค่าอะไร คือได้แล้ว อ๋อถ้าเป็น manual H Center นี่ผมไม่ได้อ่านให้ดูแต่ผมรู้แค่ว่ามันใช้เป็นเกียร์ ถ้าเป็นเกียร์ของ Logitech G27 มีถึง6เกียร์กับเกียร์ถอยหลังอีกอันนึง แล้วก็มี manual H บวกคลัตช์ก็คือแป้นเหยียบที่ เหยียบปุ๊บเปลี่ยนเกียร์เป็นเกียร์หนึ่งนะครับแล้วก็ เหยียบคันเร่งเหยียบคลัตช์แล้วก็เปลี่ยนเป็นเกียร์สองแล้วก็เหยียบต่อนะครับ มีอะไรไหมมีออโต้โอเคเดี๋ยวนึง แป๊บนึง ก็คือตอนเนี้ยไอเลิฟอันเนี้ยครับคือผมเล่นไปถึงซีซั่น2แล้ว ก็จะเล่นให้ดู อ่ะเล่นหนังได้ไหม ได้รถบิ๊กฟูดเริ่ม ก็ถ้าเป็นช่วงนี้ผมก็จะเงียบไปสักพักนะตอนที่ผมกำลังเล่นอยู่เพราะว่าผมต้องใช้สมาธิกับการที่ต้องจับพวงมาลัยที่จับเกียร์เหยียบคันเร่งตรงขาด้วยแล้วก็ดูภาพด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะเงียบไปสักพัก ถ้าได้ยินเสียงเพลงโปรดตั้งแต่มาผมจะได้ยินกดที่เกียร์กด นะ อุ้ย แย่ มันจะตาย แย่หมดเลยแย่เลย แต่มีที่ ตอนนี้ ก็จะเริ่มละผมจะเริ่มเอาจริง ไม่ใช่ซอสแบบง่ายเลย อ่ะเราทำไม เอา แบบนี้ ลง ก็ที่แล้วผมเพิ่งแพ้ ผิด ไปนะครับก็คราวนี้ก็มาเล่นเดิม ที่หนึ่ง ครับก็ เดี๋ยวต่อไปก็จะมีค่าจะแคสจุดสองเดี๋ยวดูก่อนนะไม่ได้มีค่าจะอะไรเลย
Customs are talented
ก็
and very.
เฮ้ยมา เย็นๆนะไป พูดถึงถ้าเรื่องสเปคคอมผมเนี่ยก็ไม่ค่อยดีแล้วซื้อมาเหมือนกัน ได้ ด่านต่อไปเนี่ยผมจะเริ่มยากแล้วจะมาแฮชแท็ก ผมวาง อันนี้คือผมยังไม่ได้ อ๋อยังได้อยู่ผมก็จะไม่เอาเหรียญแล้วนะนอกจากดาวนะเพราะว่า หมดปัญญาแล้ว เพิ่งหมดปัญญาเลย ถ้าพูดถึงเรื่องพวงมาลัยนี่ราคาของ C17 นี่มันเท่าไหร่ก็ ประมาณหมื่นกว่าๆนะครับพอดีว่าแม่เขาต่อได้ เหลือ98 9,800
Sense awareness get the energy lamps from a glowing Yeti. Give it your
ก็ใช้ได้อยู่นะ ผมไปซื้อแถวร้านที่คลองถมนะครับคลองประมาณคลอง8คลอง9ไปลึกๆหน่อย ครับก็มันจะเป็นร้านที่มันอยู่ลึกๆอะผมไม่บอกดีกว่า ก็คือผมซื้อมาได้แหละแต่โคตรหนัก ถ้าคุณผู้ชมจะไปซื้อคุณผู้ชมต้อง หาที่มันไม่โอ้ยล้มหนึ่ง ถ้าเป็นที่ร้านนั้นก็จะมีแค่อันนี้แล้วก็ อะไรนะครับจำไม่ได้แล้วครับกระดาษ สอง ครับ ใช้จอย เอาลงกระผมปิดจอย
That finished well, compadre. Not bad.
เน่าเลยนะคอผม แท็กเตอร์ก่อน ไม่ให้ขาดเลย โอ้ส่วนจอยที่ผมใช้ก็เป็นยี่ห้อ Logitech เหมือนกันนะแต่ไม่รู้รุ่นอะไร จำไม่ได้แล้ว ถ้าเป็นเล่นจอยผมจะเอาโต้นะขี้เกียจกดมือแต่มันโคตรยากเลย เริ่มปรับตรงนี้ เฮ้ยมันถูกแล้ว ออกครับก็ถึงไม่ครบเริ่ม ออกดีว่า เขาบอกให้ได้15ตัว โอ้แม่งโดนทีเรื่อยๆเลย โอ้แม่งไม่ทัน เหลือตัวเดียวโอ้แม่งเหลือตัวเดียว
No way, dude. You gotta be better than that.
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวตัวเดียว ไม่ยอมอ่ะ จะเอาให้ได้ครบ15ตัว แต่เองไม่ต้องสนหรอกทำไม่ได้หรอก 10เหลือ5ตัว อ้าวเหลือ9โอ้ โอ้แม่งตั้งนานแม่งเล่นไม่ได้เลยโอ้อะไรวะ เริ่มเครียดแล้วเริ่มเครียดแล้วไม่ไหว โอ้แม่งเสียไปแต้ม อืม โหแม่ง ถ้าเกิดนี้ผมผิดพลาดอีกรอบก็ ครับไม่ถนัด ไม่ถนัดสักนิดเลย แม่งอะไรวะ บางคนก็ถามว่าทำไมผมไม่ยอมใช้พวงมาลัยนะเพราะว่าเมื่อกี้ก็รอบแรกอะแหละ ที่ผมใช้พวงมาลัยไปอะมันไม่ work ผมก็เลยต้องมาหัดใช้จอย ยังไงก็ต้องทำไม่ได้เอาที่มันได้ตาม15ก็พอ โอ้ย
I got
เมื่อวานเพิ่งกลับจากหัวหิน โอ้12อะไรวะ
Take compadre.
โหเลย3ตัว ขับไฟฟ้าก็ไม่ได้อะไรแม่งก็ไม่ได้แม่งน่าจะให้2 นาที แม่งเน้นความเร็วว่ะ โอ้แม่งเลย เป็นเป็ดชะมัดเลย
Looks like someone.
โอ้แม่งให้เวลา30 วิกับ15ตัวเนี่ย โคตร โคตรโคตรของโคตร ถ้าแม่งปรับได้นะปรับแม่งไปนั่งทำฟรีเลยแม่ง เฮ้ยตัวนึงตัวนึงตัวนึงเฮ้ย15แล้ว โอเคโอเค
Bronze medal. Nice going.
ไม่รู้ว่ามือถือพ่อมีคนโทรมา ไม่เป็นไรหรอกไม่ใช่มือถือเรา ก็ไม่ต้องรับอ่ะ โอ้โคตรเหนื่อยเลย ว่าจะยิงขับล้อแล้ว โอ้ยนิดเดียว โอเคแล้วก็ได้ต่อไปละ รถอะไรวะเนี่ย โอ้ มีรถไฟก็ต้องยิงด้วย
Trail's pretty hard out there, so I've raised and softened the suspension to cope with the ground. I opened the kit to give you extra steering control. Now the car controls by
มีเสียงโทรมาอีกไม่เป็นไรหรอก ก็ตรงนี้ถ้าคุณได้ยินเสียงโทรศัพท์นะครับก็ไม่เป็นไรก็โทษทีถ้าคุณได้ยินเสียงโทรศัพท์นะไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องรับ ไอ้คนข้างล่างก็รับ แล้วแม่ผมรับดีกว่า บ้านผมมัน ไม่บอกหรอก ต้องหาค่ากลับเหมือนเดิมอีกแล้ว ก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์ก็ขออภัยอย่างยิ่งนะขอโทษณที่นี้นะ ก็ นี่ดีกว่า เล่นหิมะในกลางหิมะเนี่ยนะ ซุปเปอร์แมน ใช่ ณตอนนี้มันนะ ถ้าพูดถึงเรื่องการหมุนของพวงมาลัยอันนี้นะครับ มันจะมีตัวเลือกของในเกมที่มันเขียนว่า speed back นะครับ ก็คือการแรงต้านของพื้นถนนกับพวงมาลัย มันเป็นคำท้ารถจริงอะไรแต่ว่าผมปิดไปดีกว่า เดี๋ยวแม่งเล่นไม่สนุก เราไม่เน้นความสมจริงเลยนะครับ เราแค่สนุก เพื่อโดนพวงมาลัยโอ้โหตามลง แต่พวงมาลัยเป็นหนังแท้ด้วย อ๋อ อีกอย่างหนึ่งที่ราคาของพวงมาลัยตัวนี้แพงนะครับ ไม่แปลกนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันหุ้มด้วยหนังแท้กับ ตรงเกียร์ที่หัวเกียร์มันเป็นหนังแท้ ถ้าพูดถึงทางบริษัทมาทำกันอย่างนี้ก็ดีเลยนะ มีปุ่มทั้ง ตรงพวงมาลัย6ปุ่ม ตรงเกียร์อีก 8ปุ่มนะคือหมุนครับยกขึ้นยกลงให้ไปยกไป ได้หมด ครับ แล้วตอนนี้ผมก็ต้องไปแข่งกับ ไทยกับไอเนี่ยไอ ข้างล่างเยอรมันครับ แล้วไอ เม็กซิโกต้องมาแข่งกับไอข้างล่างอะไรไม่รู้อะจำไม่ได้ละ ก็นัดสุดท้ายที่มันบอก ผมต้องไปแข่งนัดสุดท้ายกับเขา แล้วถ้าขึ้นที่ซื้อพวงมาลัยผมบอกไปแล้วแต่ไม่จ่ายตอนไปนี่เดี๋ยวผมบอกนะครับ ขึ้นที่ กรุงเทพขึ้นรถไฟไปหัวลำโพงนั่งสาย7ลงตรงไหนไม่รู้อ่ะจำไม่ได้แล้ว เราก็ลอง search ไปเองครับว่าเขียนว่าสะพานเหล็ก คลองถมมาแหละ แล้วมันก็จะมีบอกนะครับ ลองเขียนแผนที่ไปดู หรือแต่จะนัดที่นะครับ เดี๋ยวคำนี้ แล้วถ้าคุณผู้ชมได้ยินเสียงเกียร์ผมนะครับมันไม่แตกหรอกมันต้อง ใช้แรงเหมือนกัน ตามมาทันแล้วเนี่ย ตามไม่ทันเรื่องไปเมื่อกี้ ที่หนึ่งโดยเวลา2 นาที1 วิ 30ต่อไปไม่ใช่ครับไอตัว ไปแข่งกับไอตัว แดงขาวเขียวมันไม่ประเทศหรอก ยังไงเราก็มาตัวแทนประเทศไทยเว้ย โอเคตอนนี้รอมาเลยตอนนี้คือ พูดถึงก็ตอนแรกคุณผู้ชมถ้าซื้อรถดีเด่นเหมือนผมมาเนี่ยก็จะไม่คุ้นตรงแป้นเหยียบ เพราะว่ามันรู้สึกไอเบรกตรงเนี้ยมันจะแบบกดยาก แต่ถ้าเล่นแล้วก็ชินเลย ผมเบรกจนชินแล้วเนี่ย โอ้โหอะไรเนี่ย ถ้าเป็นรอบนี้ก็เป็นรอบชิงสุดท้ายนะครับ เพราะว่า ของผมกับคู่แข่งมันเป็นสองตัวสุดท้ายแล้วไม่มีคนอื่นแล้ว ครับก็จบไปแล้ว ของ part นี้ ผมเป็นฝ่ายชนะ ก็ครับ เลเวล8แล้วเว้ยเลเวล8แล้วเว้ย8แล้วเว้ย แล้วรถใหม่ก็โว้ยรถใหม่ก็โว้ยรถใหม่ก็โว้ย จบซีซั่นนี้แล้วเย้ จบ ก็ ผมไม่เอาอะไรมากดีกว่าเดี๋ยว จะกินเนื้อที่เครื่องผมเปล่าๆ ครับก็ จบไปกับอีกแล้วนะครับกับเกม Dirt 3 นะครับ ก็ เลยทำพูดยังไงดีก็เกมนี้มันเป็นเกมที่สนุกอยู่นะ ก็ มันเป็นเกมที่ต้องใช้ทักษะด้านฝีมือ นะครับแค่เล่นจอยก็ไม่ค่อยนะครับผมก็ไม่ค่อย มาเล่นพวงมาลัยของผมก็ค่อยได้อยู่ ก็ ยังไงดีก็ขอติด subscribe นะขอซื้อดิบร่วมกัน เออหวัดติด